พระศากยมุนี วัดสุทัศน์ เทพวราราม พระพุทธรูปหล่อที่ใหญ่ที่สุดในสยามประเทศ พระศรีศากยมุนี พระประธานในพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระหล่อด้วยโลหะ หน้าตักกว้าง3 วา 1 คืบ ใหญ่กว่าพระพุทธรูปหล่อองค์อื่นๆซึ่งปรากฏอยู่ในสยามประเทศนี้นะครับ เดิมเป็นพระประธานอยู่ที่พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุเมืองสุโขทัยนะครับ หล่อแต่ครั้งกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงครองกรุงสุโขทัย ครั้นจำเนียนการนานมาพระวิหารหลวงหักพัง พระพุทธรูปปฏิมาต้องตากแดดกลำฝนจนชำรุดรุ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงดำรัสสั่งให้เชิญย้ายลงมากรุงเทพมหานคร ทรงพระราชดำริจะสร้างพระอารามมีพระวิหารใหญ่อย่างวิหารพระเจ้าพระนันชึง ที่พระนครศรีอยุธยาประดิษฐานไว้กลางพระนครนะครับ มีเรื่องที่เชิญพระพุทธรูปพระองค์นี้ลงมาปรากฏอยู่ในหนังสือความทรงจำซึ่งทรงพระราชวิจารณ์ไว้ดังนี้นะครับ พระองค์การรับสั่งให้สร้างวัดขึ้นกลางพระนคร ให้สูงเท่าวัดพนัญเชิง ให้พระพิเรนทรเทพขึ้นไปรับพระใหญ่ณเมืองสุโขทัย ชะลอเลื่อนลงมากรุงเทพ ประทับ ท่าสมโภช7 วันณวันเดือน6ขึ้น15 ค่ำยกทรง เลื่อนชัก ตามสถุลมาศ พระองค์การตัดให้แต่งเครื่องนมัสการพระทุกหน้าวังหน้าบ้าน ลานตลาดจนถึงที่ ขณะที่ทรงพระประชวรอยู่แล้วแต่ทรงพระอุตสาหะเพิ่มพระบารมีหวังที่จะหน่วงพระภูริยาน จะโปรดสัตว์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เสด็จพระราชดำเนินตามขบวนแห่พระ หาทรงฉลองพระบาทไม่ จนถึงพระพราเสด็จขึ้น เซฟลาด เจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรารับพระองค์ไว้ยกพระขึ้นที่แล้วเสด็จกลับออกพระโอษฐ์เป็นที่สุดเพียงได้ยกพระขึ้นถึงที่ สิ้นธุระเท่านั้น มาในรัชกาลที่หนึ่งเพียงได้เชิญพระขึ้นตั้งที่ไว้ยังได้ ยังไม่ได้สร้างพระวิหารนะครับพระวิหารลงมือสร้างในรัชกาลที่2แต่จะสร้างได้เพียงใดหาปรากฏชัดไม่ ปรากฏแต่ว่าบานประตูพระวิหารซึ่งจำหลักลายอันวิจิตรนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชดำริและได้เริ่มจำหลักด้วยฝีพระหัตถ์ มีปรากฏชัดในหนังสือความทรงจำแบบนี้นะครับ แล้วทรงพระดำริให้ช่างเขียน เส้นลายบานประตูวัดพระใหญ่ยกเข้าไป ทรงพระราชสาลงลายพระหัตถ์สลักภาพกับกรมหมื่นวิจิตรภักดีณวัดสุทัศน์เทพวราราม มาสร้างสำเร็จแล้วบริบูรณ์ในรัชกาลที่3